J.D.Pools อะคะตอนนี้J.D.Pools ที่นี่เนี่ยก็คือเราทำมาทั้งหมดเริ่มเป็นปีที่ 28 แล้วค่ะ แล้วก็เป็นปีที่เราทำมาพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ นวัตกรรมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เรื่องของนวัตกรรมตัวใหม่ ซึ่งเป็นพวก AI ตอนนี้ก็เริ่มมี AI เข้ามาควบคุมเกี่ยวกับสระว่ายน้ำ SME เนี่ยสร้างประโยชน์ให้เยอะเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ ซึ่งดอกเบี้ยตรงนี้ช่วยผู้ประกอบการได้เยอะเลย เพราะว่าให้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เราสามารถที่จะเอาตรงนี้มาลงทุนนวัตกรรมตัวใหม่ ๆ ได้ สวัสดีค่ะพี่จ๋านะคะ พี่จ๋าชื่อรุ่งรัตน์ศรีสุขนะคะ เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท J.D.Pools จำกัดนะคะ จะดูแลเรื่องของสำนักงานใหญ่เนาะเป็นโรงงานทั้งหมด แล้วก็ดูแลอีกหลาย ๆ สาขาทั่วประเทศ คือเราทำมาทั้งหมด เริ่มเป็นปีที่ 28 แล้วค่ะ แล้วก็เป็นปีที่เราทำมาพัฒนาไปเรื่อย ๆ นะคะ ก็คือว่าเราอะทำเรื่องน้ำมาก่อนนะคะ น้ำก็คือเมื่อก่อนก็ขายเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ยเนาะ แต่ตอนหลังก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับสระว่ายน้ำเพราะว่า มันเป็นธุรกิจที่ มันครอบคลุมในเรื่องของ การท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเป็นเมืองหัวเมืองใหญ่ ๆ ที่เป็นมีนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำตรงนี้ให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งสมัยก่อนสระว่ายน้ำมันเป็นสระกระเบื้องใช่ไหมคะเป็นกระเบื้อง แล้วก็มันแตกบาดเท้าคนที่ว่ายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยคิดว่าสระว่ายน้ำตัวนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ซึ่งเป็น IP liner แล้วยังมีอีกสระอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นคอมโพสิต เราอาจจะผลิตออกมาเป็นสระที่รูปแบบที่เราต้องการเป็นโมของเราเลย แล้วก็เราก็เอาสระอันนี้เนี่ยนะคะสร้างเสร็จภายใน 7 วัน ไม่เกิน 15 วันอะอย่างช้าเนาะจะขุดอะไรเงี้ยค่ะพอขุดเสร็จเราก็เอาคอมโพสิตลงนะคะที่ลูกค้าจองไว้ว่าจะเอารุ่นไหนขนาดใหญ่กลางเล็กอะไรเงี้ยค่ะพอเอาลงปุ๊บติดระบบเรียบร้อยก็ใส่น้ำทรีทเมนต์แล้วก็ว่ายน้ำได้เลย แต่ว่าระบบของสระว่ายน้ำของเราเนี่ยมันไม่มีห้องเครื่องที่แบบต้องลงเข้าไปใต้ดินอะไรเงี้ยเนาะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นลักษณะที่แบบ อยู่ตรงสระเลย ก็คือเราสามารถไปดูแลทำความสะอาดง่าย โดยที่ไม่ยุ่งยากในการทำความสะอาด อันนี้เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ก็มีเยอะมันก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะคะเรื่องของความท้าทายก็ท้าทายอยู่เพราะว่าก็จะมี เขาเรียกว่าผู้ประกอบการรายใหม่ก็เริ่มเข้ามาอะไรเงี้ยต่างประเทศก็เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็คืออาจจะทำให้แบบ มาแข่งราคากันทำให้ราคามันอาจจะแบบต้องสู้กันในเรื่องราคาแต่เราก็ไม่ได้สู้เรื่องราคามากนักเราก็เน้นเรื่องการบริการมากกว่าเราจะทำเรื่องของJSI เนี่ยคือจะเป็นนวัตกรรมตรงที่เราจะแบบเราขายลูกค้าแล้วเราจะบริการฟรีเลย3ปีโดยที่แบบคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยใน3ปีแต่ตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถมาปรับให้มันเข้ากับทันสมัยแล้วก็ลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายรายปี ไม่ต้องมานั่งจ่ายรายเดือนอะไรเงี้ยค่ะ พอติดต่อปุ๊บก็ติดต่อมาทันทีเลยแล้วก็แบบไวมากแล้วก็ไม่ล่าช้าอะไรเงี้ยไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ SME เนี่ยสร้างประโยชน์ให้เยอะเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ ซึ่งดอกเบี้ยตรงนี้ช่วยผู้ประกอบการได้เยอะเลยเพราะว่าให้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เราสามารถที่จะเอาตรงนี้มาลงทุนนวัตกรรมตัวใหม่ๆได้ สระว่ายน้ำเราคิดว่ามันเป็นสินค้าแบบ ไฮเอ็นเนาะ มันเป็นสินค้าที่แบบคนมีเงินคนทำธุรกิจโรงแรมอสังหาแล้วก็บ้านนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันโตไปเรื่อยแล้วก็มันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้ง่ายมันต้องละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าอนาคตโตแน่มากกว่านี้ค่ะ